คนสวัสดีครับทุกคนคือตอนนี้ เราก็อาจจะทำตอนนี้เป็นตอนพิเศษหน่อยนะก็เพราะว่าเราจะมาเล่าเรื่องของประวัติความเป็นมาของคลิปของเรา ไอวีโก้กับเพื่อนๆนั่นเอง ไปลุย ซึ่งวันนี้ที่ผมบอกว่ามันพิเศษก็เพราะว่า ผมจะมาเล่าเรื่องของประวัติความเป็นมาของคลิปของผมนั่นเองฮะ ซึ่งคลิปผมมันก็เริ่มมาจาก ซึ่งเรื่องตัวเรื่องทุกอย่างมันก็เริ่มมาจากการที่ผมได้ทำแอนิเมชันอีกมากมา ซึ่งมันก็เป็นกระดาษแล้วนะ ก็แล้วนะ คือตอนนี้ผมก็มีผู้ติดตามประมาณแปดคนแล้วนะ ซึ่งก็โคตรน้อยเลยสำหรับทุกคน แล้วอย่างหนึ่งนะก็คือ กูไม่มีผู้ติดตามคนอื่นเลยนอกจากแปดคน ที่อยู่นี้ ใครเป็นผู้ติดตามกูบอกดีนี้นะ ซึ่งเรามาเริ่มกันเลย จุดเริ่มต้นของผมก็คือการเอากระดาษ เอ สี่ มา แล้วก็วาดเป็นตัวละครทุกตัว ซึ่งก็มีตัวหลักอยู่ตัวหนึ่ง นั่นก็คือวีโก้นั่นเองฮะ ซึ่งเป็นตัวหลักที่เป็นตัวของผมจริงๆนั่นแหละแล้วอย่างหนึ่งนะ ที่ผมเอาแค่ภาพเดียวของคลิปนี้มา แล้วก็เอาภาพทั้งตอนมารวมกันเลยเนี่ย ก็เพราะว่า ผมแย่ผมจะท้าความไปตั้งแต่คลิปตั้งแต่ตอนนั้นเลยฮะ แต่ตอนนั้นมันไม่มีกระดาษอันนั้นหายไปไหนก็ไม่รู้ กูแอบคำอยู่นะ กระดาษมันหายอ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ก็คือ เออคลิปผมมันก็เริ่มมาจากการไม่มีสีสันที่ผมทำมาให้ดูอย่างนี้แหละฮะ ไม่มีสีอะไรเลยเพราะว่าผมไม่มีสี ผมที่จริงผมก็มีนะแต่ว่าสีหมด แต่ที่จริงสีไม่ครบหรอกนะในช่วงนั้น เพราะว่าบางทีผมก็อาจจะทำคลิปช้าเพราะว่าคิดมากกับคลิปสั้นมากมาย คลิปแรกของผมผมตั้งใจจะให้เขียนว่าวิโก้โกเซ เห็นแล้วก็รัสเซีย แต่มันดันไม่ได้เลยสิ มันกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้กูลืมแล้ว กูลืมหมดทุกอย่าง ซึ่งถ้าใครดูคลิปผมหมดแล้วเนี่ยก็คืออาจจะรู้เลยว่าคลิปแรกของผมมาจากคลิปสั้นนะหรือบางคนอาจไม่รู้ก็ได้ แต่ก็แล้วนะคนบ้าเลยมันจะไปรู้คลิปคนอื่นวะเนี่ย แต่ก็ อืม เออกลับเข้าเรื่องต่อดีกว่าแต่ถ้าถึงคลิปแรกสุดของผมก็ ผู้ติดตามมันจะเยอะกว่านะฮะ จริงนะฮะผู้ติดตามมันจะเยอะกว่าตั้งยี่สิบแปดคน ก็ถ้าอยากไปดูก็ฝากกดไลค์ด้วยนะฮะ ซึ่งเราจะพาไปดูในสาม สอง หนึ่งเนี่ยนะฮะผลงานแรกสุดของผม ซึ่งมันก็มาจากเออ ชื่ออะไรนะกูลืมแล้ว โอ้ ชื่อคลิปตัวเองกูลืม แต่ก็เออ ก็ผ่านมานานนะมึง แต่กูขอถามได้ไหมพี่ว่าเพิ่งผ่านมาแค่ปีที่แล้วมันก็ยังลืมเหรอ ใช่ครับกูลืม แล้วกูไม่ได้ลืมธรรมดาด้วย กูแบบลืมแบบโคตรลืมเลยนะลืมแบบจำอะไรไม่ได้เลย แต่พวกตัวละครก็ยังพอทบทวนได้อยู่ แต่สิ่งแรกสุดที่ผมอยากจะคิดก็ทำไมแต่ก่อนกูโง่กว่าแต่ก่อนทำไมตอนแต่ก่อนผู้ติดตามกูเยอะเยอะเพราะว่ากูโง่แต่ทำไมตอนนี้ แต่ตอนนี้ผู้ติดตามกูน้อยเพราะว่ากูฉลาดอีหยังวะเนี่ยอืม YouTube มันคิดยังไงก่อน แต่สิ่งที่ทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนแล้วรู้สึกมั่นใจกับช่วงแรกๆของผมก็คือ ที่สุดท้ายกูก็ต้องตัดไปรอบที่สามเหมือนเดิม ก็จะตัดภายในสาม สอง หนึ่งลุยเนี่ยนะรถสามคันที่ทำให้ชีวิตกูเปลี่ยน กูเดินมาไม่ไกลนะ แค่หน้าบ้านเอง ผมเพิ่งล้างรถแล้วก็เอามาตากหน้าบ้าน ก็ จะตัดไปตัวกระดาษต่อเลยกัน โอเคทุกคนตอนนี้เราตัดมาฟังคลิปยาวกันบ้าง แล้วตอนนี้เราก็จะกลับมาฟังคลิปฝั่งปัจจุบันแล้วฮะ ซึ่งตอนนี้ผมมีคำอธิบายอยู่นะฮะ แล้วก็คือทำมาขำๆฮาๆเฉยๆครับกูไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรกูไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไร แต่มันคงไม่เป็นประวัติมั้งเนี่ย ช่างมันเถอะฮะ ช่วงแรกๆเราก็เริ่มมาจาก การแนะนำตัวละครฮะ โอเคทุกคนตอนนี้นี่กูจะเปลี่ยนไปทางการซูมดูตัวละครแต่ละตัวเลยกันนะ ถ้าใครอยากจะดูต่อก็ไปหาดูเอาเองกูทำแล้วกูทำเสร็จแล้วกูทำหมดแล้วที่จริงยังไม่หมดหรอกตัวละครตัวแรกสุดที่ผมจะต้องเอามาใส่เลยก็คือเวโก้ตัวกูเอง ซึ่งมันก็โผล่มาในคลิปแรกของผมนี่นะตัวต่อไปครับตัวต่อไป รัสเซีย ซึ่งตัวละครตัวนี้มีการปรับเปลี่ยนตรงหมวกอยู่นะ ซึ่งแต่ก่อนหมวกมันก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยแหละครับหมวกของรัสเซียมันแต่ก่อนมันก็จะประมาณนี้แหละฮะ ที่จริงกูไม่รู้เลยว่าจะวาดยังไงกูเลยวาดอย่างนี้ ตัวละครตัวต่อไปเป็นตัวแรกสุดเป็นตัวที่สามหรือไม่ก็ตัวแรกสุดสุดเป็นตัวที่สามเนี่ย นั่นก็คือโยเซนนั่นเองฮะซึ่งจุดเด่นของตัวละครตัวนี้ก็คือเขามีพลังบั๊กอยู่นะฮะแต่เรายังไม่ทำพลังบั๊กของเขามาเพราะว่ากูขี้เกียจทำเนี่ยเดี๋ยวตัวละครในช่วงที่สองของเรานั่นก็คือโซเวียตนั่นเองนะสหภาพโซเวียตเนี่ยนะมาพร้อมกับนาซีเยอรมันนะฮะซึ่งนาซีเยอรมันก็โผล่มาในตอนหนึ่งนะฮะ ซึ่งมากับการเปลี่ยนของใหม่ฮะ เปลี่ยนตัวกลางใหม่อ่ะแต่ก่อนยังเป็นแบบรูปปฐมพยาบาลอยู่ แล้วสหภาพโซเวียตได้เปลี่ยนไหมครับน้อง เปลี่ยนสิครับไม่เปลี่ยนเปลี่ยนจะเป็นยังไง แต่ที่จริงมันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรหรอกนะ ที่จริงมันจะโผล่มาไหมก็โผล่มาอยู่นะ เนี่ยเลยฮะตอนที่สหภาพโซเวียต กลับมาเป็นครั้งที่สองของเนี่ยแหละฮะแต่ผมไม่แต่ผมก็จะคิดว่าจะทำกลับมาเป็นรอบที่สามนะฮะ กลับมาพร้อมกับนาซีเยอรมันเลย ซึ่งตัวละครในช่วงที่สามนั่นก็คือไทยนั่นเอง ปรากฏตัวมาพร้อมกับสเวสเตอร์ เนี่ยนะสเวสเตอร์ โผล่มาด้วยกับบ๊อบบ๊อบบี้ ซึ่งสามตัวนี้มันโผล่มาหลายรอบแล้วนะฮะ ผมขี้เกียจทำไม้มันโผล่ เออแล้วก็จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ ให้กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนจะบอกกดปุ๊บ กูจะถีบหน้าถ้ากดสั่งเอ้ยกูจะตบหัวตัวเองไปทำคลิปบนดีๆนะครับ คลิปสั้นๆนะคะ นะครับ แต่ก็ไม่สั้นอย่างที่คิดนะคะนะครับมันก็เกือบจะเจ็ดนาทีเลยครับครับดูสิครับ ลาก่อนไป